สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีเบบีนะคะ มีชายชนป้ายแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชายชนนะคะ ป้ายแล้วนะคะนี่แต่มีไม่เยอะนะคะ มีแค่5ต้นนะคะ มีบอนกระดาษด่างด่างแล้วนะคะ มีมัฆวานรังสรรค์ไซส์แบบป้ายสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ชายชนนะคะ แบบนี้มีแค่5ต้นนะคะ ต้นละ250 บาททุกต้นนะคะอันนี้ต้นที่1นะคะนี่250 บาททุกต้นนะคะ อันนี้ต้นที่2อันนี้ต้นที่3นะคะ นี่นะคะ250 บาทเท่ากันนะคะ มีทั้งหมด5ต้นนะคะ ค่าจัดส่งต้นแรก70 บาทนะคะ ต้นต่อไปบวก10นะคะ มีบริการปลายทางทั่วประเทศนะคะ ปลายทางบวกเพิ่มแค่10 บาทนะคะ จัดส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS นะคะ มีรับเคมนะคะเนาะนี่ค่ะ บอนกระดาษด่างนะคะ บอนกระดาษด่างไซส์นี้นะคะ ไซส์เล็กด่างสวยๆอยู่ที่200 บาทนะคะ บอนกระดาษด่างนะคะ ไซส์เล็กแบบนี้นะคะ อยู่ที่200 บาท ไซส์ใหญ่มี3ต้นนะคะ250 บาทค่ะ ไซส์นี้นะคะมี250 บาทนะคะ250 บาทมี3ต้นนะคะนี่250 บาทมี3ต้นแล้วก็แบบ200มีทั้งหมด6ต้นนะคะ แล้วก็จะมีมัฆวานรังสรรค์ค่ะ มัฆวานรังสรรค์นะคะ อยู่ที่199 บาทค่ะ วันนี้เอาไปเลย นี่ค่ะ ป้ายสวยๆ199 บาทนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม199 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักมาในเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อก็ได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์แอดนุ่นกับแอดแบงก์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งไว้ที่หัวข้อคลิปนะคะ เดี๋ยวฝ้ายให้เบอร์ไว้ด้วยนะคะ เบอร์แอดมินนุ่นเบอร์อะไรนะคะ
เอาแอดมินแบงก์ก่อนก็ได้
เอาแอดมินแบงก์ก่อนก็ได้นะคะแอดมินแบงก์เบอร์อะไรนะ
063
063
436
436
6825
6825นะคะ อันนี้เบอร์แอดมินแบงค์เพิ่มไลน์ไม่ได้
ของนุ่น
เพิ่มไลน์ไม่ได้นะ แต่ถ้าเบอร์แอดมินนุ่นเพิ่มได้นะคะ เบอร์แอดมินนุ่นเบอร์อะไรนะคะ พี่เกม
แอดมินนุ่นเบอร์ 098
098 ค่ะ
854
854
8293
8293เอาอีกรอบนึงค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ
098
098
854
854
8293
8293 ค่ะท่านผู้ชม ชายชน250 บอนกระดาษด่างมี200กับ250นะคะ แล้วก็มัฆวานรังสรรค์199 บาทค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ